สวัสดีค่ะใดๆนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวอยู่ที่โรงพยาบาลไอดีค่ะ ไปค่ะ ไปข้างในกัน
Chasing you, chasing you, chasing you.
วันนี้นะคะที่ไดมาปรึกษาที่โรงพยาบาลไอดีนะคะ เพราะว่าไดเนี่ยมีปัญหาตรงหน้าผากนะคะ เพราะว่าหน้าผากเนี่ยจะแบบไม่มีมิติเลยเหมือนหุบเข้าไป เวลาถ่ายรูปมามันจะแบบดูแบบ ไม่ละมุน ส่วนจมูกนะคะ ก็ไดฉีดฟิลเลอร์มาแล้วคืออาจจะไม่ใช่ฟิลเลอร์ด้วย แล้วก็ทิ้งไว้นานมาก มันก็เลยแบบอยากมาทำให้แบบสวยมากขึ้นค่ะ อยากให้หน้าดูแบบมีมิติมากขึ้นค่ะ
One shot, let's go, let's go. <laughs> Woo. You know that I won't lie, I won't lie like this. I don't wanna hide everything like say that we're just friends, but no friends don't kiss. I feel my body giving in. You want my heart, baby, you say it don't faze me, but oh no, that's not how I think.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ มา ถึงวันที่ต้องผ่าตัดแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็คุยกับคุณหมอไปแล้วค่ะ คุณหมอก็ดีไซน์หน้าให้นะคะ ก็จากที่คุยกันกับคุณหมอก็คือหน้าผากเนี่ย คุณหมอก็จะเติมไขมันบริเวณตรงข้างๆตรงนี้นะคะ ก็พยายามจะทำให้ทั่ว แล้วก็จะมีโดยการใช้ไขมันที่ต้นขานะคะ ก็จะใช้จากข้างใน ส่วนจมูกนะคะ จะเน้นที่ปลายจมูกเอานะคะ ก็จะใช้กระดูกอ่อนซี่โครงบริจาคค่ะ แล้วก็ตรงสันตรงนี้ก็ไว้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่เป็นซิลิโคนเหลวอยู่ข้างในนะคะ เป็นสารเหลวอะไรเงี้ย คุณหมอก็จะพยายามเอาออกให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะเน้นปลาย แล้วก็จะแต่งปลายให้แบบดูมีมิติค่ะ ใช่ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ศัลยกรรมบนหน้านะคะ
One shot, one shot to a lifetime. Give you my all, yeah, yeah. One shot, make it hot. One shot, one shot. Woo. I'm thinking it's for life, it's for life with you. My God is telling me don't go, so won't you stay a while, stay a while? Who knew that we could end up super close? My heart, baby, you say it don't faze me.